การเนียดศีลอดเนี่ยต้องเนียดแบบไหนฮะ
เนียดถือศีลอดต้องทำอย่างไรการเนียดสถานที่เนียดก็คือในใจในใจ
ครับอืม
เรานึกว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถือศีลอด
มันมันจะมีแยกประเด็นว่าเราเราต้องเนียดทุกวันไหมหรือว่าหรือเราสามารถเนียดวันเดียวแล้วก็ได้ทั้งเดือนเลยหรือว่าคือถ้าเราไม่ได้ตื่นขึ้นมาโซโฮแล้วมันเลยเวลาแล้วเราไม่ได้เนียดวันนั้นนะครับ
อ่าไม่ได้
เราจะมาเนียดก่อนนอนได้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เนียดอ่าเนียดในมัซฮับชาฟีเนี่ยก็คือต้องเนียดในช่วงเวลากลางคืน
กุศลลี อืมอืม
นะ ในช่วงเวลากลางคืนก่อนรุ่งอรุณขึ้นทุกๆวันแต่ในมัซฮับมาลิกีฮัมบาลีและฮานาฟีเนี่ยสามารถเนียดตั้งแต่ต้นเดือนได้เลยพอเข้าเดือนรอมฎอนเนียดว่าฉันเนี่ยจะถือศีลอดตลอดเดือนรอมฎอนครั้งเดียวเลยพอถึงวันไหนที่เราไม่ได้เนียดเนี่ยวันนั้นก็สามารถถือศีลอดได้แต่ยกเว้นในกรณีที่วันนั้นขาดบวชอาจจะป่วยหรือวันนั้นไม่ได้ถือศีลอดต้องเริ่มเนียดใหม่โดยการเนียดก็แค่นึกว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะถือศีลอดแต่มันมีจะมีประเด็นที่ว่าไม่เนียดถือศีลอดเนียดว่าพรุ่งนี้จะไม่ถือศีลอดนะตื่นมาปุ๊บเช้ามาจะถือศีลอดการถือศีลอดนั้นใช้ไม่ได้แล้ว
อืม ครับอืม แล้วถ้า อืม
หรือสงสัยว่าเออพรุ่งนี้จะถือศีลอดดีไม่ถือศีลอดดีเช้าตื่นขึ้นมาจะถือศีลอดต่อไม่ได้แล้วต้องกระดอใช้
ดีไหมนะ อืมเพราะคุณเนียดไปแล้ว
และ และวาญิบต้องอิมซากต้องงดเว้นอาหารและเครื่องดื่มด้วย
อืมคือคุณไม่ได้ผลบุญของการบวช
ไม่ได้ใช่ต้องถือ
แต่แต่ไงคุณก็ต้องอด
ต้องอดและต้องถือใช้ในวันอื่นด้วยใช่
นะแล้วคุณก็ต้องไปใช้อีกโอ้ ย